เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายแดแดแดอยู่กับผมนาย NeωKυήγ Gamer นะครับ วันนี้นะครับ เราก็มาอยู่กับเกม Roblox เราก็มาอยู่กับเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเกรียนอีกรอบนะครับ วันนี้เราจะทำการเกรียนนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเกรียนกันเลยครับ เราไปเริ่มเกรียนกันเลยครับผม โอ้ย ชิบหายละ ตกน้ำมานี่ ไม่ตกเว้ย เฮ้ย เกือบ
อุ้ยทัวร์
โอเคครับ วันนี้ผมก็ตามสัญญาครับ
ใส่ใครอะ
โอเคครับ วันนี้ผมก็อ่ากูอยู่ในกรงแป๊บ แอบแป๊บ
เปีย
เอ้ย นัด ไอ้เหี้ย ไอ้นัทมึงอย่าฆ่ากูดิ
เฮ้ยยังไม่ได้ฆ่าพี่เลยอะ
ก็กูอยู่ในกรงอ่ะ
อ่าไม่ใช่มันจะดูสติโอ้ยใส่ตังมาใส่ตังมาโอ้ยโอ้ยลูก
เฮ้ย เด็ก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 ไอ้มังกรชาร์จเออเฮ้ย มังกรสองตัวข้างหลังนะเว้ย ระวังนะเว้ย
เออมึงใส่ตังมาเหรอโอ้ทำไมขึ้นฟ้า
เออ ตรงนี้แม่งได้วะเฮ้ย เย็ดโด ยิงทะลุได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวจะยิงขึ้นฟ้าด้วยเว้ยเดี๋ยวกูจะบอกว่ากูอยู่ตรงไหน ฟิว ยิงบอกกันนะว่ากูอยู่ตรงไหน
พี่ฆ่าใส่ตังมาให้หน่อยดิ
โอเคได้ ไม่มีปัญหา เออ
ว้าว
กูชอบเล่นทีเผลออ้าวเฮียไม่ถึง
มันทะลุไม่ได้
ขี้ไม่ออก มึงเข้ามาใกล้ๆ มึงเข้ามา เข้ามา เข้ามาดิ
ถึงพี่มันจะเป็นลูกขี้ไปเลยอะฟิว
เข้ามาดิ หนึ่ง สอง สามแปด
มาเป็นคุยเลย
โอ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย กูบักทะลุแม่งไอ้สัส บ้าดิ เอาดิพัด ไม่มีใครชนะง่ายๆหรอไอ้สัส
กินข้าวไหม
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่เริ่มแบบอีกรอบนะ แบบไม่ต้องรอคอย โอเค โอเค ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยครับ เฮ้ย แม่งทำอะไรนะไอ้นัทวะ เฮ้ย เฮ้ย มัน มันตีนัท เฮ้ย มันตีนัท เฮ้ย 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 กูช่วยมึง กูช่วยมึง ไอ้ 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 เออ เออ วิ่ง วิ่งล่อไว้ วิ่งล่อไว้ เออ เออ มันโดนแล้ว มันโดนแล้ว มึงทำอะไรเพื่อนกูครับ ทำอะไรเพื่อนกูครับ ใส่ตามะเอากูก่อนทำไมวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะตัดคลิปก่อนนะครับ อืม <laughs> เริ่มมือกัน เอา เอาแล้ว เอาแล้วเด็ก คือตัวนี้เราไม่รู้ว่าชื่ออะไร แต่เราก็เรียกกันเด็ก เด็ก เด็กมังกรใช่ปะ เด็กมังกรหรือเด็กอะไรอะ เด็กเส้น โอเค นั้นเรียกเด็กเส้นนะ แล้วก็ผมก็มีตัวอะไรเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังเลยนะ อย่างแรกครับ ต้องมีนารูโตะกับซาสึเกะอยู่แล้วครับผม เรื่องนี้ติดมากครับ เรื่องนารูโตะนี่ อ่า มีนารูโตะซาสึเกะ แล้วก็มี ลูฟี่นะ โซโลยังไม่มี มี โอ้ย เสียงเพลงดังเกินในสัตว์ แล้วก็มีไอ้ ดาบเทพมรณะ แล้วก็มีไอ้ ไอ้ตัวที่ไอ้ ตัวที่แชมป์ของเรากำลังเล่นอยู่ตอนนี้นะครับ
เฮ้ยเร็ว นักกันนักกันชื่อนัก
อ่า นัตสึนะฮะ จริงๆก็รู้อะนัตสึอ่า แล้วก็ไซตามะไม่มีแต่มีอะไรวะ
ลูกศิษย์ไซตามะ
อ่า เราก็เรียกเป็นลูกศิษย์ไซตามะนะ ชอบคนนี้นะ เอาคนนี้ คน เอ้ย ไม่ใช่ชอบคนนี้ <laughs> ไม่ใช่ ชอบตัวนี้ <laughs> เออ แล้วก็มีโมโมโมเดโมเมเดเม เมเมเมเดนเมเมเดนนะ นั่นก็คือเด็กเด็กเส้นนั่นเอง แล้วก็ เมโกคูกับเบจิต้าครับ มาครบครับ เบเบหรือเวเว แล้วก็มีคิรัว แต่ไม่มีกู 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 อ้า แบบนี้เข้าทางกู เข้าทางกู กูไปแล้ว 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 ไปแล้ว บิน <laughs> ฮัลโหล น้องโทรศัพท์ไม่มีตังค์ ลืมไปเลย
โอ้แม่งขาดแล้วจูหัว แม่งหมัดไซตามะหมัดแสง
เรืออยู่ ถ้าอยู่บ้านกินข้าวแล้วเรียบร้อย
เออกลับมาแล้ว อืม ตอนนี้ครับสายย่ออยู่ครับ โอ้เออเด็กมังกรชาร์จ เออถอยมาทางกูบ้างหน่อย โอเคเจ็ดนาที อ้าว ว่าไงโซเชียลแคม โอ้ยแม่งเล่นถึงพ่อเลยไอ้สัส แล้วกูจะลงมาทำประสงค์อะไรวะเนี่ย บินละ
ตายไอ้สัสหมดสกิลไม่ตาย รู้สึกไปใหม่สิ
ก็กูควายไงไอ้สัส อ้าวเฮ้ยยี่สิบชัด เข้ามาดิ เข้ามาใกล้ๆ เอาดิ ของใครแรงกว่ากัน แด่ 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 ของใครแรงกว่ากัน แด่ <laughs> เออ โอเค อยากมีบางคนผมว่าคงมีหลายคนอยากให้เล่นตัวอะไรดีวะ อยากเล่นตัวอะไรนะ ใครอยากให้เล่นตัวอะไรบ้างอะ คิรัวนะ คิรัวก็เป็นตัวน่าสนใจแต่ว่า คือตอนนี้มันกลายเป็นตัวกากไปเลยนะ เมื่อไม่มี skill วิ่งไว
โอ้ตบตบไปถึงมาแล้วนะพี่ปอผมยิงพี่เรือจริงอะ
ก็บอกแล้วไงคิรัว อ่า ก็ตอนแรก ประวัติของมันก็น่าจะมีอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่เทพมากสมัยเมื่อก่อนนะ ตั้งแต่ยังไม่มีพวก ไอ้พวกโซโล พวกไอ้ อะไรนะ ไอ้พวกไอ้เนี่ย ไอ้ซาไอ้ซาสึเกะมีอยู่แล้ว คือผมไม่ชอบเลยตั้งแต่อัปเดตมา คือ แม่งมีพวกไอ้พวกตัวไก่ๆมันโกงกันไม่ได้ คือมันไม่ได้โกงอะคือไอ้พวกที่ว่าเล่นมานานแล้วมันก็โกงอะดิ เออ อันนี้ก็คือสงสารพวกไก่นะ โอ้โห คนดีจริงๆเลยกู อ้าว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  อ้าว เฮ้ย มึงมาต่อยแล้วกูเนี่ย เฮ้ย เอามาดิต่อยดิ เออ เอา
คิดรัวมันเมื่อแต่ก่อนมันวิ่งไวมากนะครับ ผมก็ชอบเล่นคิดรัวกันมา อ่า ตอนนี้ใครสนใจอยากเข้าแก๊งบอกได้นะครับ โอ้ยนัดอยู่สีอะไรวะเนี่ย คุ้นๆนะสีเนี้ย
สีแดง
กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว เฮ้ย นัดมาวะเฮ้ย
อะไรของกินนะแม่
เฮ้ย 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 กูโดน กู ไอสัตว์ เอ้ย แม่งล่อฟัน
พี่ตายยัง
ตายแล้ว
ยังไม่ตายดีกว่า นัดตาย นัดตายแล้ว พี่บอลตายอยู่ตรงตึกศัตรูอ่ะ โอ้รุ่นพี่ไซตามะสั่งแสงอ่ะ พี่ปองขอตังค์หน่อยก็ดีนะ อีกอีกสามร้อยอ่ะ
ให้ยังไงวะ
สามพันพันกว่า
ให้ตังค์ยังไงวะ คือยังไม่รู้เลยให้ตังค์ยังไงวะ
หายหนึ่ง
อ๋อ คือให้มึงชนะว่างั้น โอ้โห ทำดี เอาละครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนแมปกัน แต่ว่ายังไม่ใช่ part นี้ part นี้ขอเล่นแบบนี้ไปก่อนละกันนะ ใครอยากให้ซื้อตัวอะไรก็บอกมา ผมจะเก็บเงินทำให้นะครับ อืม
ตอนทำไม
อ่า แล้วก็ เออ ใช่ ผมลืมบอกไป ผมรับทำปก channel YouTube ด้วย แล้วก็รับทำ intro นะ แมปบอสครับ intro นี่ ยี่สิบ wallet ครับ บอกคลิป สิบ wallet พอครับ มันทำง่าย
ใครเป็นบอส เอ้ยใครเป็นบอส
กูรู้แล้วใคร กู กู กูรู้ใคร กูรู้ใคร บอส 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 มึงฆ่ากูไม่ได้เหรอ เอา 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 วิ่ง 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 วิ่งมาทางนี้ด้วย เอาแล้ว เอาวิ่งไปทางนู้น เอาเสร็จกูอีก กูหลอกมึง <laughs> คือแม่งยิงทะลุกำแพงกันหมดเลย
เลยแบกเลย
เออ
แบกเลย
วิ่งไปดักหน้า วิ่งไปดักหน้า กูไปเอง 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 เรียบร้อย กูว่ามันแปลงร่างแล้ว แปลงร่างแล้วเราก็วิ่งกันเถอะ
แปลงร่างไม่กลัว
แต่กลัวไม่แปลงร่างใช่ไหม
แปลงร่างมาเถอะนะวันละเดือนละยี่สิบสี่ใครกลัววะ อืมอีกทีนี่
เอาแล้ว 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 มันชาร์จแล้ว มันแปลงร่างแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว โดนแล้ว มันโดนแล้ว มันโดนแล้ว เอา เอา เอาแล้ว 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 ยิงซ้ำเว้ย ยิงซ้ำ เอาแล้ว
เมื่อกี้อุ่นเป็นไงบ้างอุ่นไหม เหี้ยมึง
เวลามันขึ้นหลักหมื่นแล้วมันขึ้นช้าหรือเร็ววะนัดของพี่ช้านะ
เร็ว
อืมของพี่ก็เร็วแล้ว
แหกเว้ยนี่ เฮ้ย โอ้ถ้าวิ่งไปฟองกันเออเออเออดูดูดูนี่เออเออเออ มาเรามาเดินแข่งกัน
เอ้ยต่อยกันหน่อยดิเพื่อน
พี่มาอยู่สีอะไรอะ
อยู่สีฟ้ากันทั้งสองเลยจ้า โอ้ย โอ้ยเด็ก
ไซตามะตายเรียบเอ้ยยังไม่ตาย
โอ้ย โอ้ยไอเด็กเฮีย
ไซตามะตายแล้ว
โอ้ยไอเด็กเฮีย ไอเด็กมังกรไอเด็กมังกรฆ่ากูแล้ว โอเคครับ part นี้ก็ต้องขอลากันไปแค่นี้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้สวัสดีครับ